นะครับ
นะครับ น้องนักศึกษานี่กลัวเลยนะครับ ทีมนี้ไม่ธรรมดานะครับ
ครับ กลัวอะไรครับ
นะครับ
กลัวฝีมือ
<laughs> ก็ฝีมือครับก็ฝีมือ
แน่นอนครับพกประสบ
ตัดภาพไป
ตัดไป นะครับมาดูน้องๆกันบ้าง
ครับ
นะครับ
ระบายสีนะครับ ไม่ใช่ป้ายสีนะครับ
ไม่ใช่ครับป้ายสีนี่เราไม่ยอมชื่ออะไรครับ
กอล์ฟครับ
โอ้น้องก๊อฟนะครับน้องก๊อฟตอนนี้วาดเสร็จหรือยัง
กำลัง
อย่าไปแตะนะครับ อย่าไปแตะรูปแพะนะครับ
ทำไมครับ
เดี๋ยวจะจับแพะนะครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
น้องชื่ออะไรครับ
น้องเฟิร์นนะครับ
น้องเฟิร์นนะครับ
นะครับ
แฮร์รี่เคนชื่ออะไรครับ โอ้น้องเปตองนะครับมีการแรงเงาด้วยนะครับพี่หมอ นะครับ เป็นไงบ้างครับสวัสดีครับน้องชื่ออะไรครับผม
ครับผมตอนนี้เราตัดภาพนะครับมา สู่ 50,000 คนนะครับก็เข้าชมนะครับ
1,500 คน
เอา 1,500 คนนะครับโอ้ผมนึกว่า 100,000 นะครับ
ดูก็ยังไม่มีทีมไหนเสร็จเลยนะครับ มีซ่อนเคล็ดลับไว้พี่หมอครับนะครับเดี๋ยวจะมีไอศครีมออกมา
ยอดเยี่ยมเลย
โอ้โห
ผู้จัดการทีมใช่ไหมครับ ผู้จัดการทีมนะครับ
ทีมที่หนึ่งครับตอนนี้ไปถึงไหนแล้วครับทำได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับผม พี่หลอกไหมครับทีมที่สองทีมนะครับตอนนี้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ไม่พอต้องกินด้วยเหรอ
ครับอาบทั้งอาบทั้งกินนะครับ แต่พอดีตอนอาบตอนกินอ่ะผสม
ยากจริงๆชื่อทีมนะครับ
ก็อยากจะถามครับแต่เกรงใจนะครับเดี๋ยว
อยู่บนจานหลายชนิดมากเลยนะครับ
อันนี้ดูแล้วแบบคือน่าทานเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสไตล์เกาหลีด้วยนะคะ
ญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ
ญี่ปุ่นกับเกาหลีเหรอครับพี่หมอ
ใช่ใช่ออกมาอย่างนี้เลยครับ
อะไรครับ
อันนี้พี่ผสมระหว่าง
มันจะอยู่ในส่วนของเริ่มตั้งแต่เรื่องของวิธีการจัดการตั้งแต่เรื่องของกระบวนการเลี้ยงเลย
เพื่อจะได้ใส่คนนี้นะครับ
ส่วนไหนครับ
ตอนนี้ใส่
เราได้นำแพะนะครับมาประกอบเป็นอาหารนะครับถือว่าเป็นการส่งเสริมให้ครับทุกอย่างถูกบางครั้งของที่มีประโยชน์นะครับ แต่หน้าตาไม่สวยงาม ตรงนั้นผมว่าน่าจะดีครับเนาะนอกเหนือจากว่า กินแล้วไม่อ้วน มันก็จะส่งผล
นะครับ ใกล้จะถึงช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นแล้วนะครับ ผมอยากจะเห็นหน้าตาเหลือเกินนะครับ ยอดเยี่ยมมากนะครับ เป็นเชฟมืออาชีพเลยนะครับ ครับผมในแต่ละทีมนะครับ การประกวดการปรุงอาหารจากดงแพะนะครับ ตอนนี้โค้งสุดท้ายนะครับ โค้งสุดท้าย ทีมที่ 7 นะครับ ทีมที่ 5 นะครับ
ในนิทรรศการงานแพะแห่งชาติครั้งที่ 14 ครั้งนี้นะครับผม
เชฟมืออาชีพเอายืนขึ้นหน่อย ยืนไหวอะ
มี นี่ก็กำลังจะแปลงร่างแล้วนะครับ จากเกาหลีจะแปลงร่างเป็นญี่ปุ่น นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้
สำหรับทีมที่ 5 นะครับ ก็ที่สวยงามจริงนะน้องกันเนาะ เลยนะครับ เทคนิคแต่ละ เยี่ยวติดด้วยนะ เทคนิคเป็นเอกลักษณ์การระบายสีนะครับตอนนี้ก็ กำลังอยู่ในขั้นตอนการลงคะแนนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ การดู ก็ เครียดเนาะ เกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะครับ ตามกำหนดการนะครับเราจะเริ่มลงทะเบียนกันตอนเที่ยงครึ่งนะครับ มีอย.หรือไม่มีอย.นะครับตอนนี้ไม่มีผลต่อคะแนนใช่ครับนะครับผมทางด้านอันที่3นะครับจะเป็นฉลากของผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับผมทีมละ1คนนะครับ1คนนะครับถ้าท่านไหนนะครับออกบูธอยู่นะครับเกี่ยวกับรางวัลที่2นะครับหรือรองชนะเลิศอันดับ1นะครับรับเงินรางวัล 2,000 บาทพร้อมท่านใดสนใจแล้วก็มีผลิตภัณฑ์นะครับ สามารถเอามาได้เลยนะครับเอามาลงทะเบียนได้เลยที่บริเวณเต็นท์ ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงลงคะแนนนะครับผม ครับผมน้องกันครับพรุ่งนี้ก่อนที่จะไปพรุ่งนี้นะครับเรามาดูช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายนี้นะครับ ก็จะมีสาธิตรีราชมงคลกรุงเทพนะครับ แล้วก็ทีมที่2นะครับชื่อมาในทีมนะครับ Dream Team นะครับจากทั้งสองมหาวิทยาลัยก็มาประชันกันในวันนี้นะครับ แต่ละทีม
ทีมที่ 5 จากปทุมธานีนะครับผม
จากปทุมธานีนะครับ เป็นยอดเทปกันก็ได้รวบรวมคะแนนนะครับ แล้วก็ทำเกียรติบัตรก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ รออีกอึดใจเดียวครับผมอึดใจเดียวจริงๆ ก็จะเป็นการประกาศผลแล้วก็มอบเกียรติบัตรให้นะครับในส่วนของการประกวด
เอาเข้ากล่องได้ เนี่ย เดี๋ยวมีผมเป็น เนี่ยโกหกเนี่ยโกหกเดินไปกับพี่โหงวเมื่อกี้กิ๊ก
นะครับผม ต่อไปนี้จะเป็นรางวัลชมเชยทีมแรกนะครับผม นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติ โอ้
นี้นะคะ
นะครับขอแสดงความยินดีกับ ผู้เข้าแข่งขันด้วยนะครับ
ดูเดือดเลยค่ะ
กระหึ่มเหลือเกิน ตอนนี้นะครับมีผมเนาะ ต่อไปนี้ นะครับผมจะประกาศรายชื่อทีม ปรุงอาหารจากนมแพะนะครับผมได้แก่ ทีม โอ้นะครับได้รับ ผม นะครับและทีมที่ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับผมเก่งเช่นประกาศนียบัตรนะครับให้กับท่านคณะกรรมการด้วย ครับผม ครับและคณะกรรมการท่านสุดท้ายนะครับนางสาว
ช่วยกล่าวอะไรกับนะคะการประกวดครั้งนี้สักนิดหนึ่งค่ะ
ถึงผู้เข้าแข่งขันทุกทีมด้วยนะครับในอันดับต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกาศรางวัลนะครับ
ลมจังหวัดชัยนาทครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ อาจารย์พยัพบุญสุนะครับ
รางวัลจากนี้ไปนะคะเป็นการ ผลการแข่งขันวาดภาพระบายสีในหัวข้อแพะไทยก้าวสู่ 4.0 นะคะซึ่งมีการแข่งขันใน
รางวัลที่2ในระดับชั้นประถมศึกษาได้แก่ เด็กหญิงชุลีพรทิกิ่วค่ะ เด็กหญิงวชิรยานเอี่ยมชัยค่ะ
สู่ 4.0 ได้แก่ เด็กชายพันธการมณีเทศครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับผมแชมป์ในวันนี้เลยทีเดียวนะครับ และ
เป็น 4.0 ได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ มีความสามารถพิเศษ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆ
กรมปศุสัตว์จำนวน1รางวัลนะครับ ถ้าท่านใดมีผลิตภัณฑ์อยู่แล้วนะครับ สนใจมาลงทะเบียนได้เลยนะครับ เราจะ
ไอ้ทุกร้านนั่นก็ นี่ทำ ฮัลโหล เดี๋ยวตรงนี้ เดี๋ยวขยับก็เห็นกันนะเดี๋ยวขยับก่อนนี่ครับก็ได้ ได้ ตัวมูก็มีไม่ใช่เหรอ ไม่มีอ่ะ ข้างล่างก็ไม่มีเหรอ
แล้วนมเรา จะซีลแล้วเก็บไว้ แต่สำหรับนี้เราทำความสดเลย50 องศาแล้วก็อุณหภูมิจุดตัว นะหลังจากเราจุดตัวแล้วเราก็นกน้ำแข็งเพื่อให้อุณหภูมิลดต่ำสุด 4-8 องศานะ อยู่ได้ประมาณ 10 วันตามกฎระเบียบของอย.แต่จริงๆแล้วอยู่ได้อยุธยา เป็นผลิตภัณฑ์ของอยุธยาครับนี่เป็นคำเปิดที่นักออกแบบเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์ นะทีนี้ก็
ดิฉันก็ได้ทำผลิตภัณฑ์ นมพาสเจอร์ไรซ์นะคะ ขั้นแรกเราปรุงตั้งแต่ รีดนมนะคะรีดนมเนี่ยก่อนถุงมือ แล้วไปพาสเจอร์ไรซ์ที่ ใช้น้ำถุงสองชั้นนะคะ ที่อุณหภูมิ
สวัสดีครับ ผมสุกิจกิติชนทวัฒน์นะครับ จากชมรมผู้เลี้ยงแพะจังหวัดชุมพร กล้วยเล็บมือ หรือว่ากล้วยเล็บมือนางนะครับถ้าเกิดว่า รู้จักนะครับ เหตุผลที่ เราใช้สองส่วนนี้ผสมกันเนี่ย เพราะว่าในส่วนของนมแพะของเราเองมันเกิดจากการเลี้ยงที่เกิดจากความตั้งใจนะครับ เพราะว่าปณิธานของเราที่เราเริ่มต้นที่เราเลี้ยงเนี่ยผมก็จะใช้กระถินเป็นหลัก แล้วก็เป็นหญ้าเนเปียปากช่องวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นสมุนไพรต่างๆ ถามว่าทำไมถึงนี้ เป็นอาหาร ที่ทรงคุณค่านะครับไอ้อันนี้ก็คือส่วนที่ทำไม
อยากจะถามว่า ในของ เราเองนะครับ คำถามเดียวกันครับเนาะ ไม่ทราบว่ากลุ่มแต่ห้ามลอก คำตอบกันเนาะ
อยากให้เล่าเรื่องของกระบวนการพาสเจอร์ไรซ์เมื่อกี้สองกลุ่ม
เพราะว่าคนสุดท้ายแล้วเราเขาจะให้ประสบการณ์แล้ว
สบู่นะคะซึ่งจากธรรมชาติก็เลยมีความสนใจนะคะเลยขอขึ้นมาด้วยเลย
ครับผม
นะคะอันนี้ก็คือเป็นสบู่ที่ทำจากนมแพะ
ค่ะเดี๋ยวพี่จะแนะนำก่อนเนาะวันนี้ที่มีสูตรเนี่ยพี่จะทำสบู่สองแบบ
ค่ะ
คือสบู่กลีเซอรีนผสมน้ำนมแพะนะคะกับสบู่เหลวผสมน้ำนมแพะแต่ตัวแรกที่จะทำเนี่ยคือสบู่กลีเซอรีนพอมัน